ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ แฟนช่องที่เข้ามารับชมนะครับ ก็มาพบเจอเจอกันนะครับสำหรับ วันที่สี่นะครับสี่ สี่มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ วันนี้เราก็มาทักทายกันเหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขนะครับ สายลูกสายวิ่งนะครับ ก็ เราเป็นแค่แนวทางนะครับ ตัวเลขนะครับ มีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์ ออกนะครับ และมีสิทธิ์หลุดนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับสำหรับตัวเลขเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้อยพิเศษน้อยปกติน้อย วี ไอ พี นะครับ เราจะให้แค่สี่หลักนะครับ ให้แค่สี่หลัก ถ้าชอบหลักไหนก็นำไปเล่นเลยนะครับ นะครับสำหรับเมื่อวันที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขเด่นของเรามันหลุดไปนะครับ แต่ว่ามันไปเข้าอีกสองตัวนะครับสองตัวก็คือเข้ามาคู่กันเลยนะครับ แต่มันไปคู่ล่างนะครับ นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เรา มีการคำนวณมาแล้วนะครับ นะครับ เมื่อวันที่ผ่านมานะครับ ก็เลยให้ตัวนี้นะครับแปดกับเจ็ดนะครับ สายรูดสายวิ่งวันนี้นะครับแปดกับเจ็ดนะครับ เพราะว่าเจ็ดมันหายนะครับเจ็ดมันรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งยังไงไม่รู้นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ไปดูหลายๆที่นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเชื่อผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ ผมเป็นแค่แนวทางนะครับ วันนี้ให้สี่นะครับ สายรูดสายวิ่งนะครับ สายรูดสายวิ่งนะครับแปดกับเจ็ดนะครับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ก็ว่ากันไปนะครับ หรือจะเป็นหลักเจ็ดนะครับ ชอบหลักเจ็ดก็เล่นหลักเจ็ดไปรูดหลักเจ็ดไปนะครับ แล้วก็มีอีก สองตัวนะครับที่เพิ่มมานะครับ มีหนึ่งกับสามนะครับ วันนี้หนึ่ง สาม หนึ่งกับสามนะครับ ให้ไม่เยอะนะครับ ให้ไม่เยอะ เพราะว่าไม่บอกเป็นตัวนะครับ ก็ไปจับคู่เลยถ้าชอบนะครับ บางครั้งมันก็เข้ามาตรงๆเลยนะครับ บางครั้งมันจะตรงมาเป็นคู่ของมันเลยนะครับ ถ้าชอบหนึ่งก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สามไปก็ว่ากันนะครับ ชอบหลักสามก็สาม หนึ่ง สาม สองนะครับ เลือกเอานะครับว่าจะเอาไปเล่น ฮานอยไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นปกติหรือ วี ไอ พี นะครับ แต่ว่าทุกอย่างนะครับ ทุกอย่าง ทางผมเองบอกว่ามันทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ลงทุนแต่พอพอดีพอสมควรสมควรนะครับ มีสิทธิ์หลุดและมีสิทธิ์เข้านะครับสำหรับนะครับ งวดวันที่สี่นะครับ มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอย วี ไอ พี และ ลาวนะครับ วันนี้วันวันพฤหัสรู้สึกว่าจะมีลาวด้วยนะครับ นะครับ รู้สึกว่าจะเพื่อนบ้านวันนี้วันพฤหัสจะมีลาวนะครับ ลูดไปพร้อมกันเลยนะครับ ให้ไปตัวเดียวกันเลยนะครับ มาเลยนะครับ งวดที่แล้วมัน งวดที่แล้วที่ผ่านมามันออกแปดเจ็ดนะครับ วันนี้มันน่าจะมาอีกนะครับ น่าจะมาอีก ไม่มาแปดเจ็ดก็มาหนึ่งสามนะครับสำหรับลาวนะครับ เดี๋ยวให้ให้หลายตัวก็ว่าหลายตัวนะครับแต่ว่าที่เน้นๆมาให้ก็ว่าคิดว่ามันน่าจะมามันมาทุกวันนะครับมันจะมาคู่หนึ่งนะครับมันจะมาคู่ไหนแค่นั้นแหละครับ เพราะว่ามันให้แค่สี่ตัวนะครับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สายรูดสายวิ่งนะครับแปดกับเจ็ดนะครับ ถ้าแคปได้ก็แคปเอาเลยนะครับมีแค่นี้นะครับเราไปดูแนวทางนะครับหลายๆจุดนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับมีเจ็ดมีแปดมีหนึ่งมีสามนะครับถ้าชอบสามแปดก็เล่นไปนะครับสามแปด สามหนึ่ง หนึ่งสามหรือจะเจ็ดสามนะครับหรือจะแปดหนึ่งหรือจะ แปดเจ็ดนะครับดึงมาใส่กันเลยนะครับ ในสี่ตัวนี้นะครับในสี่ตัวนี้นะครับหรือจะชอบตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็อยู่ด้านบนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทั้งนอย พิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี แล้วก็เลขเพื่อนบ้านนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับก็เราเป็นแค่แนวทางนะครับแคปได้ก็แคปไปเลยนะครับสำหรับวันที่สี่นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับการลงทุนมีทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับบอกกันไว้นะครับอันนี้เราเก็บเป็นตัวเลขมาฝากนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับไปดูมาหลายๆที่ไปคำนวณมานะครับแล้วหลายๆจุดนะครับเราเป็นแค่แนวทางก่อนที่จะลงลงทุนเราก็ไปดูดูดูคำนวณถ้ามันตรงสูตรกันกับของพี่ๆนะครับนานะอาป้าป้าลุงลุงนะครับถ้ามันตรงกันก็จัดไปนะครับจัดไปนะครับเราไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้เราเป็นแค่แนวทางนะครับสำหรับเพื่อนบ้านนะครับ นอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วก็เลข ลาวนะครับวันนี้นะครับว่าตัวนี้ที่จะมาไหมนะครับ แปดกับเจ็ดนะครับเด่นนะครับ แล้วก็มีแปด เจ็ด หนึ่ง สามนะครับถ้าชอบสาม หนึ่งก็เอาไปนะครับหรือจะชอบลูดชอบวิ่งชอบตัวไหนนะครับภายในสี่ตัวนี้นะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ หวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะครับสวัสดีครับ